สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับจะมาประกาศรางวัลผู้โชคดี BASILISK ห้า รางวัล เย้นะครับผมปืน BASILISK นะครับผมมันเป็นปืนไททันใหญ่นะ ซึ่งผมไม่มีด้วยไง โอ้โหแต่ว่ามีมาแจกเพื่อนๆนะครับผมนี่เลยปืน BASILISK นะครับผม จริงๆแล้วผมว่าตอนที่ผมเล่น test เนี่ยมัน work มากๆเลยครับกับไอตัวลูชาดอร์หรือว่าไททันอาร์เธอร์นะครับผมไอ้จริงๆมันเหมาะทุกตัวแหละ <laughs> มูลูเมสก็ได้ครับผมชาลังก้าก็ได้เพราะปืนมันทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลยครับผมแถมตัดก่อนก็แรงมากๆเช่นเดียวกันเจาะความต้านทานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆอัพจนตันนะครับผมที่เลเวลยี่สิบห้านะตัวที่ไหนตัวไหนต้านทานครับผมจุดไอ้ยิงยิงเฟเรียอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะเข้าเนื้อเต็มๆโอ้โหเป็นปืนที่ดีมากๆเลยผมยังอยากได้ครับแต่ผมไม่ได้ไงแม้ว่าผมจะเป็น creator ก็ตามนะผมได้หุ่นมาได้อะไรมาแต่ว่า rank ใน creator ของผมไม่ถึงครับผม <laughs> ผมอยู่แค่ rank Gold นะถ้าเกิดจะได้จริงพวกนี้ครับได้ทั้งหมดทุกอย่างจะต้องขึ้นเป็น rank Platinum เลยครับผมนะซึ่งมันก็แบบยากนะโอ้ยสุดๆเลยครับผมมันต้องเดือนหนึ่งนะมันต้องแบบมียอดวิวประมาณ แปดหมื่น วิวครับผมเฉพาะของเกม War Robot นะแล้วหนึ่งคลิปครับผมเขาก็จะจับเวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้น แปดหมื่น วิวคลิปละเจ็ดวันเนี่ยผมว่ามันโคตรยากเลยจริงๆครับผมถ้าเกิดไม่ได้คลิปละ สองพัน อะไรเงี้ย พัน สองพัน อะไรเงี้ยโอ้โหไม่มีทางถึงเลยครับ แปดหมื่น ต้อง สองสามพัน สิไม่ใช่ พัน สองพัน พันเดียวก็ไม่ได้ <laughs> เอาละครับผมเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปสู่การจับรางวัลกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยวู้ฮู้มาในส่วนของการจับรางวัลนะครับผมเหมือนเดิมเลยผมจะใช้เว็บไซต์นี้นะผม YouTube Random Comment Picker นะครับในการสุ่มจับรางวัลเช่นเดิมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ลองเปลี่ยนเว็บไซต์ดูก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะเพื่อเปลี่ยนเว็บอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวผมนี่ครับผมขั้นแรกนะไปที่วิดีโอก่อนเลยคัดลอกที่อยู่วิดีโอที่ผมแจกปืน BASILISK นะครับผมแล้วก็มาวางตรงนี้เลยครับปึ๊บนะคัดคนที่ตอบซ้ำออกครับผมเอาแค่คอมเมนต์เดียวของเขานะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมสำหรับคนที่มีแฮชแท็กนี้เท่านั้นครับผม ดับเบิลยู อาร์ Win BASILISK ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับปึ๊บมาดูกันซิว่ามีกี่คอมเมนต์ที่ทำถูกกติกามีกี่คอมเมนต์สองร้อยยี่สิบแปดคนครับผมเย้อ่าเอาละครับผมมาดูกันนะว่าคนแรกที่จะได้ BASILISK จากผมไปคือใครคนแรกที่จะได้ไปคือคือคือคุณมา World Mayor ครับผมเย้ยินดีด้วยนะครับวู้ฮู้อ่า เอ็ม วาย ครับผม คิว บี ปึ๊บปึ๊บมีมาเฮ้ยนี่เลยครับผมใช่ผมว่าจำได้เมื่อพันเชอร์นะนี่เขาได้ไปครับผมโหเสียใจด้วยนะครับผมโอ้ยซ้ำนะซ้ำนะคนนี้นะนี่คนนี้นะอุ้ยสุดยอดเลยครับผมเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหซ้ำนะโอเคคนนี้ไม่ใช่นะครับผมออดออดครับผมเสียใจด้วยนะครับคุณมาโอ้ so sorry อ่าครับผมต่อไปนะครับคนที่จะได้ BASILISK อันแรกของผมไปคือโอ้มอาคาราวา วาลารัส ยี่สิบ ครับผม congratulation วู้ฮู้ อ่ะขออภัยที่อ่านชื่อผิดนะผม ชื่อดูเขาสะกดมาอ่านยากมากเลย โอเคครับผม ปึ๊บ เจ็ด วาย มีไหมเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ เจ็ด วาย คิว ครับผม เจ็ด วาย คิว โอเค ไม่มีนะผม อ่า ถูกต้องเลย โอเคครับผม อ่า อันแรกก็ผ่านไปแล้ว อ่ะครับผม อันที่สองจะเป็นของใคร อันที่สองเป็นของคุณอภิวัตร เอ ไอ เอส ครับผม ยินดีด้วยนะครับ ว้าวว้าวว้าวอ่าขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเช่นกันนะครับผมที่มาคอย support ผมคอยดูคลิปของผมตลอดเลย เย้เย้ อี เก้า ครับผม มีไหมเอ่ย <coughs> ไปครับผม อี เก้า ไม่มีครับผม โอเค ไม่ซ้ำนะ ไม่ซ้ำนะอายา โอเคครับผม ต่อไปอันที่สามจะเป็นของใคร อันที่สามจะเป็นของคุณ โวริ Congratulations ครับผม เย้เย้ อ่า Never Born ครับผม นี่ครับผม อันแรกก็ได้ไปเลย ไม่เคยได้ใช่ไหมล่ะ อ่า จริงหรือเปล่า ศูนย์ แอล ครับผม ศูนย์ แอล ไอ โอเค ไม่มี จัดไปครับผม ต่อไปนะครับ อันที่สี่จะเป็นของใคร อันที่สี่นะครับผม คุณ Rockstar Congratulations ครับผม ว้าวว้าวครับผม อ่า ลองคัดลอกมาครับ แล้วก็ปึกเข้าไป หนึ่ง บี นะ หนึ่ง บี โอเคครับผม ไม่มี อ่า ต่อไปครับผม บาซิลิกอันสุดท้ายจะเป็นของใครนะ ดูกันนะครับผม อันสุดท้ายแล้ว มา ลุย อันสุดท้ายจะเป็นของคุณ บูชา ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมครับผม บูชาครับผม มาสุใสยินดีด้วยครับผม เย้ ว้าว ว้าว อ่า อ่ะ โอเคครับผม ก็ครบทั้งห้าท่านเรียบร้อยแล้ว มีไหมเอ่ย อันนี้ ห้า พี ครับผม โอ้ ห้า พี ไม่มี อ่า เรียบร้อยครับผม ก็ขอแสดงความยินดี congratulation กับ ทุกๆคนที่ได้รับรางวัลไปนะครับผม ทั้งห้าคนเลย แหมแบบ เฮ้ย มีซ้ำด้วยนะ ไอดีเมื่อคราวก่อนอะ แสดงว่าดวงเขาแบบ ดวงเขามาเว้ย เฮ้ย ดวงเขามา ได้สองงาน ได้ ได้สองงานติดๆกันนี่ผมว่ามัน มันยากมากเลยนะจริงๆครับเพื่อนๆ ในการที่จะแบบ สุ่มสองงานติดๆกันแล้วแบบได้ชื่อคนเดียวกันมาครับผม สุดยอดไปเลย เอาละครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับผม แล้วเพื่อนๆคอยติดตามนะว่า ไอ้รางวัลไอ้คลิปนี้ของผมนะไอ้ฉลอง สองพัน ซับของผมเนี่ยผมผมจะมาประกาศผลน่าจะวันอาทิตย์แหละมั้ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลพิเศษจากผมไปนะครับผม แล้วเรามาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ว่าคราวหน้าผมจะมีอะไรมาแจกประมาณน่าจะวันพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยเนาะผมว่านะประมาณนี้น่าจะมีของมาแจกเพื่อนอีกนะครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายเย้วู้ฮู้ Demon BRAWLER เย้